โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยจะมา spoil อนิเมะเรื่องผนึกเทพบัลลังก์ราชันนะครับจะเป็นตอนล่าสุดตอนที่สิบแปดเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ไปเชิญรับชมรับฟังคลิปกันได้เลยตอนที่สิบแปดหลังจากที่เจ้าของร้านขายอาวุธในเมืองห่าวเยวได้นำเอาโล่แสงประกายทองออกมามันก็ทำให้ศิษย์พี่รี่ชินที่เห็นก็คิดอยากที่ซื้อมันให้พระเอกเป็นของขวัญแต่ทว่าทันใดนั้นมันก็มีหญิงสาวคนหนึ่งได้ปรากฏออกมาเธอนั้นก็พยายามที่แย่งโล่นี้ไปซึ่งแม่นางคนนี้เธอนั้นก็มีนามว่าหลีเจียนลูซึ่งทั้งสองในตอนนี้ก็ไม่มีใครยอมใครอยากที่จะได้โล่แสงประกายทองนี้มาครอบครองให้จงได้จึงทำให้ทั้งสองในตอนนี้ก็ต่างไม่มีใครยอมใครและก็พร้อมที่ปะทะกันได้ทุกเมื่อแต่ทว่าพระเอกก็ได้มาหยุดศิษย์พี่ลี่ชินเอาไว้เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นนี้เดียวเขานั้นจะเป็นคนจัดการเองแต่ทว่าศิษย์พี่ลี่ชินก็ได้ห้ามพระเอกเอาไว้เพราะเธอนั้นมีชื่อเสียงโด่งดังมากในเมืองฮาวเยลเรียกได้เลยว่าเป็นคนที่มีพรสวรรค์มีความเก่งกาจมากที่สุดในเมืองฮาวเยลเลยก็ว่าได้แต่ทว่าพระเอกนั้นก็ไม่ได้คิดเกรงกลัวอยู่แล้วยิ่งเป็นคนที่มีพรสวรรค์มากสักแค่ไหนตัวเขาเองก็อยากคิดที่อยากจะสู้มากสักแค่นั้นจึงทำให้พระเอกก็เลยได้ท้าสู้กับเธอไปเพื่อแย่งชิงโล่ทองประกายแสงนี้และเมื่อพระเอกนั้นได้ตัดสินใจแบบนี้แล้วศิษย์พี่หลินเจียลู่ผู้นี้ก็ไม่ได้ขัดพระเอกแต่อย่างใดกล่าวตอบตกลงรับคำท้าพระเอกไปก่อนที่ทั้งสองจะได้ไปที่สนามประลองกลางตัวเมืองในทันทีและเมื่อพระเอกนั้นได้เคารพศิษย์พี่หลินเจียนลู่แล้วก็การประลองก็กำลังที่เริ่มขึ้นไปแถมก็ดูเหมือนว่าเจ้าของร้านขายอาวุธคนนี้ก็ยังคิดว่าพระเอกนั้นหาเรื่องผิดคนแล้วไม่รู้เลยหรอว่าหลินเจียลู่ผู้นี้เป็นอัจฉริยะที่เก่งกาจที่สุดมีพรสวรรค์มากที่สุดในเมืองห้าวเย่แห่งนี้แล้วก็ว่าได้แต่หารู้ไหมว่าพระเอกนั้นกูคือตัวบักนั่นเองและเมื่อทั้งสองนั้นได้พร้อมแล้วศิษย์พี่หลินเจียลู่ก็ได้เริ่มเปิดก่อนพระเอกไปโดยเธอนั้นก็ใช้ความสามารถของเธอเพื่อสร้างความได้เปรียบในการประลองในครั้งนี้ทำการสร้างพายุเกล็ดน้ำแข็งนั้นออกมาควบคุมบริเวณรอบๆนี้เอาไว้และก็ได้ทำการโจมตีพลังน้ำแข็งใส่พระเอกไปถึงแม้ว่าศิษย์พี่เหลียนเซียนลู่จะสร้างความได้เปรียบในการต่อสู้ในครั้งนี้แต่การโจมตีของเธอก็ไม่สามารถที่โจมตีพระเอกโดนได้เหมือนกันเนื่องด้วยในความเร็วในการเคลื่อนที่ของพระเอกแล้วสามารถหลบการโจมตีของเธอได้อย่างง่ายดายแต่ถึงอย่างนั้นพระเอกก็ไม่สามารถโจมตีเธอโดนได้เหมือนกันเพราะเมื่อมาอยู่ในอาณาเขตที่เธอได้สร้างขึ้นมาแล้วปกคลุมไปด้วยน้ำแข็ง จึงทำให้การเคลื่อนที่ของเธอก็รวดเร็วกว่าพระเอกมากการโจมตีของพระเอกทุกการโจมตีเธอสามารถหลบไปได้อย่างง่ายดายและก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้พระเอกก็ดูเหมือนจะพลาดท่าแล้วเพราะเธอนั้นได้สร้างกับดักพลังเวทน้ำแข็งขึ้นทำการโจมตีพระเอกเข้าไปแบบเต็มๆจนพระเอกนั้นไม่สามารถหลบการโจมตีได้ทันเลยแม้แต่น้อยและในขณะที่เธอคิดว่าพระเอกถูกการโจมตีของเธอเข้าไปเต็มๆและก็แพ้ในการประลองของเธอไปแล้วมันก็ไม่ใช่อย่างที่เธอคิดเลยสิครับเพราะจู่ๆทันใดนั้นพระเอกก็สามารถทำลายพลังการโจมตีแช่แข็งของเธอออกมาพุ่งเข้าโจมตีเธอไปแบบเต็มๆจนเธอที่พยายามที่ป้องกันการโจมตีเอาไว้แต่ก็ไม่สามารถทำมันได้ถูกโจมตีเข้าไปแบบเต็มๆจนลอยกระเด็นออกไปก่อนที่จะพระเอกจะได้พุ่งเข้าไปใช้ดาบจ่อคอเธอและก็ได้พูดบอกกับเธอว่าศิษย์พี่หลินเจียนลูท่านแพ้ข้าแล้วละและท้ายที่สุดแล้วการประลองในครั้งนี้พระเอกก็เป็นคนที่เอาชนะไปซึ่งในตอนนี้ศิษย์พี่หลินเจียนลูก็รู้สึกตกใจเป็นอย่างมากว่าทำไมพระเอกนั้นสามารถหลบการโจมตีทะลุการโจมตีของเธอมาได้เพราะขนาดแม่นางลี่ชินที่เป็นศิษย์พี่ของพระเอกนั้นยังไม่สามารถทำลายมันได้เลยมันเป็นไปได้ยังไงกันแต่ถึงแม้ว่าเธอนั้นจะแพ้ในการประลองในครั้งนี้เธอนั้นก็ยังไม่ได้ยอมรับจากเต็มปากแต่อย่างใดเพราะเธอนั้นก็ได้บอกพระเอกว่าเพราะข้านะออมือให้เจ้าเองไม่อย่างนั้นนะเจ้านะแพ้ข้าไปนานแล้วก่อนที่เธอนั้นจะได้รีบเดินออกไปจากที่นี่ด้วยความอับอายในทันทีซึ่งในตอนนี้ในขณะที่พระเอกนั้นและก็ศิษย์พี่ลี่ชินเดินทางเพื่อไปทำภารกิจที่ได้รับมอบหมายมามันก็ทำให้ศิษย์พี่ลี่ชินก็ได้บอกความจริงแก่กับพระเอกเกี่ยวกับศิษย์พี่หลินเจียลู่ที่เคยได้เจอก่อนหน้านี้ซึ่งทั้งสองคนก็ได้เคยเป็นเพื่อนรักกันมาก่อนแต่จู่ๆวันหนึ่งทั้งสองคนก็ดันไปรักผู้ชายคนเดียวกันแต่วันหนึ่งผู้ชายคนนั้นดันหายตัวไปหลินเจียลี่ก็คิดว่าเธอนั้นได้ขโมยชายคนนั้นไปจึงทำให้ทั้งสองคนก็เลยได้โกรธกันแบบนี้นั่นเองถึงแม้ว่าตัวเธอนั้นพยายามที่อธิบายอะไรยังไงแต่เนื่องด้วยที่หลินเจียลี่เป็นคนที่แบบว่าเอาแต่ใจมากเธอนั้นก็ไม่อยากที่จะเสียหน้าก็เลยไม่คิดที่จะฟังความอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยและเมื่อทั้งสองได้เดินทางมาถึงยันตัวด้านในวิหารแล้วเพื่อมารับทำภารกิจมันก็ทำให้ทั้งสองก็รู้สึกตกใจเลยสิครับเนื่องด้วยที่การทำภารกิจในครั้งนี้มันก็มีหลินเจียนลี่เข้าร่วมทำภารกิจด้วยอีกคนจึงทำให้หลินเจียนลี่ที่ได้เห็นทั้งสองเดินมาที่นี่เธอนั้นก็รู้สึกโกรธและก็คายขี้หน้าเหมือนกันไม่อยากจะเจอหน้าทั้งสองคนนี้เลยเธอจึงพยายามที่เดินหนีออกไปจากที่นี่แต่ทว่าก็ยังมีองครักษ์ทั้งสองของเธอก็ได้มาแนะนำตัวให้พระเอกและก็ศิษย์พี่ลี่ชินได้รู้ว่าตัวเขาทั้งสองคนนั้นเป็นพี่น้องกันซึ่งศิษย์พี่ก็มีนามว่าเฉินชิงเขานั้นก็ เป็นอัศวินระดับสี่ของวิหารนักรบส่วนทางฝั่งของอีกคนก็เป็นศิษย์น้องของเขามีนามว่าเฉินเฉินเป็นอัศวินระดับสี่เหมือนกันมาจากวิหารนักรบซึ่งอัศวินทั้งสองก็รู้สึกตกใจเหมือนกันเลยสิครับหนึ่งด้วยหลังจากที่ได้เห็นตัวพระเอกแล้วยังเป็นเด็กแท้ๆทำไมถึงสามารถเข้ามาร่วมในการทำภารกิจในครั้งนี้ได้ไม่กลัวเป็นอันตรายอย่างนั้นน่ะหรอโดยศิษย์พี่ลีชินก็ถึงกับโมให้กับทั้งสองคนฟังเลยสิครับว่าเด็กคนนี้เป็นน้องชายของเขาเองมีนามว่าห้าวเฉินเป็นอัศวินระดับสี่แล้วถึงจะดูเด็กแบบนี้ก็มีความแข็งแกร่งมากแถมก็ยังสามารถเอาชนะอัจฉริยะประจำเมืองห้าวเย่แห่งนี้ได้อีกด้วยก็เป็นลี่ชินของพวกเจ้ายังไงล่ะจึงทำให้เธอนั้นก็ได้ยินก็รู้สึกโมโหโกรธเคืองมากเลยครับกำลังระเบิดขึ้นอีกครั้งแต่ทว่าทุกคนก็ต้องหยุดเพราะว่าในตอนนี้หัวหน้าวิหารแห่งนี้ได้ปรากฏตัวออกมาแล้วซึ่งท่านอุโสผู้นี้เขานั้นก็มีนามว่าหยานหยูก็จะมาบอกกฎการทำผลิตให้แก่กับทุกคนได้รู้ซึ่งตัวเขาเองที่มาในวันนี้ก็เพราะจะมาบอกทั้งห้าคนว่าในการทำภารกิจทุกคนนั้นต้องร่วมมือกันเรียกง่ายๆก็คือต้องเป็นทีมเดียวกันนั่นเองถึงแม้ว่าศิษย์พี่ลี่ชินและก็ศิษย์พี่หลินเจนลู่จะรู้สึกไม่ชอบขี้หน้ากันเป็นอย่างมากแต่พวกเขานั้นก็ต้องยอมทำภารกิจและก็ยอมร่วมทีมกันไปในครั้งนี้ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วแล้วก็พวกเขานั้นอาจจะถูกตัดสิทธิ์ในการเป็นอัศวินนั่นเองถึงแม้ว่าพระเอกในตอนนี้มีความสามารถมากพอที่จะเป็นหัวหน้าทีมได้แต่ทว่าเขานั้นก็ไม่ได้ยอมรับในการเป็นหัวหน้าทีมนี้แต่อย่างใดเนื่องด้วยที่พระเอกนั้นก็ยังถ่อมตัวอยู่เขานั้นจึงได้ยอมมอบหัวหน้าทีมให้กับศิษย์พี่หลินเจียนลี่ไปเพราะว่าเขานั้นมีอายุที่น้อยกว่านั่นเองและเมื่อทั้งห้าคนพร้อมกันแล้วท่านหัวหน้าหยันอยู่ก็ได้ส่งตัวทั้งห้าคนไปที่เกาะปีศาจในทันทีซึ่งสถานที่แห่งนี้มันก็จะมีปีศาจมากมายที่อาศัยอยู่ที่นี่และกฎในการประลองการทดสอบในครั้งนี้นั้นก็คือให้ทั้งห้าคนนั้นสามารถสังหารปีศาจให้ได้ครบหนึ่งร้อยตัวก็จะสามารถผ่านการทดสอบแรกในครั้งนี้ไปและเมื่อท่านอุโสหยูหยางได้ส่งตัวทั้งห้าคนมาถึงสถานที่แห่งนี้แล้วเขานั้นก็ได้บอกให้ทุกคนว่าถ้าเกิดว่าพวกเจ้านาสามารถผ่านการทดสอบได้ก็ให้รีบออกไปจากที่นี่ในทันทีก็จะถือว่าผ่านการทดสอบไปแต่ถ้าเกิดว่าคิดว่าไม่สามารถสู้พวกปีศาจนี้ได้ก็ให้รีบออกมาจากที่นี่เหมือนกันเพราะไม่อย่างนั้นพวกเจ้าก็จะเป็นเหมือนกับศพที่อยู่ที่นี่ศพพวกนี้ก็เป็นอัศวินที่เข้ามารับทำภารกิจในครั้งนั้นก่อนและพวกเขาไม่สามารถผ่านการทดสอบก็เลยถูกฆ่าตายแบบนี้ยังไงล่ะถ้าเกิดว่าพวกเจ้านะไม่อยากเป็นแบบนี้ก็ให้รีบออกมาจากที่นี่โดยเร็วก่อนที่ท่านวุโสจะได้รีบออกไปจากที่นี่ไปให้ทุกคนเริ่มบททดสอบในทันที และเมื่อท่านอาวุโสยูยานออกไปแล้วมันก็มีปีศาจปรากฏตัวออกมามากมายก็เป็นเพียงแค่ปีศาจลูกกระจอกเท่านั้นซึ่งในความสามารถของทั้งห้าคนในตอนนี้ก็สามารถเอาชนะปีศาจพวกนี้ไปได้อย่างง่ายดายโดยที่ไม่ได้ออกแรงอะไรมากนะจึงทำให้ศิษย์พี่ลินเจนลี่ที่ได้เห็นความแข็งแกร่งของพวกปีศาจลูกกระจอกนี้มันก็ไม่เท่าไรนี่หว่าเธอนั้นก็มีความห้าวเป้งเกิดขึ้นเธอนั้นจึงคิดและก็ได้บอกให้ทุกคนนั้นให้ออกไล่ล่าตามเธอมาเพื่อไปจัดการพวกปีศาจพวกนี้ไปถึงแม้ว่าพระเอกกับศิษย์พี่ลี่ชินพวกเขานั้นจะไม่พอใจในการตัดสินใจของลินเจียลี่ในครั้งนี้เพราะถ้าเกิดว่าทำแบบนั้นมันอาจจะอันตรายก็เป็นได้แต่ทว่าเธอนั้นก็ไม่ฟังอยู่ดีจึงทำให้ทั้งสองก็เลยต้องยอมยอมไปถ้าเกิดว่าแยกกันอยู่แล้วล่ะก็มันอาจจะเป็นอันตรายมากกว่าอยู่ด้วยกันก็เป็นได้ทั้งห้าคนก็เลยต้องยอมยอมที่จะร่วมทีมกันไปในครั้งนี้และในความห้าวเป้งของศิษย์พี่ลินเจนลีมันก็ทำให้เกิดหายนะครั้งใหญ่ขึ้นแล้วล่ะสิครับเพราะว่าในตอนนี้ทั้งห้าคนได้หลุดเข้ามาอยู่ในรังของพวกปีศาจแล้วและก็จบไปในตอนที่ สิบแปด นะครับผมก็ตอนล่าสุดแล้วนะครับสำหรับตอนหน้าก็จะมาใหม่ในอีกอ่าอาทิตย์หน้าแล้วกันนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้าแล้วก็เรื่องหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆ